ครับสวัสดีครับผมพรชัยไทรงามนะครับ วันนี้ก็มาเปิดแบ่งปันพระที่ทันยุคหลวงพ่อกวยปลุกเสกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็มาเปิดแบ่งปันทั้งหมด สี่องค์นะครับ เริ่มจากองค์แรกนะครับเนี่ย องค์นี้จะเป็นพระสมเด็จแหวกม่านเนื้อดินนะครับนี่ฮะ ดูความชัดเจนของเส้นรัศมีของเส้นม่านนะครับนี่ฮะ ต้องมีความคมชัดนะครับนี่ฮะ ถือเป็น ป๊อกแรกๆเลยนะครับนี่ฮะ มีการกดคมชัดนะครับ เนี่ยเส้นรัศมีนะครับคมชัดพระนั่งอยู่ บนฐานอย่างนี้นะครับนี่ฮะ นี่จะมีอาสนะรองรับนะครับถ้านั่งมารวิชัยนะครับ นี่ฮะใบหูติดชัดเจนนะครับนี่ ขอบตั้งชัดเจนนะครับนี่ฮะ เป็นเนื้อดินผสมผงนะครับองค์นี้ แหวกปัญหาแหวกอุปสรรคต่างๆนะครับเนี่ยด้านหลังนะครับ จะมีรอยกดรอย ปาดเป็นธรรมชาตินะครับขอบข้างนะครับ ตัดเรียบเรียบร้อยนะครับมีความเก่าได้อายุนะครับเนี่ย องค์พระดูเป็นมิตินะครับเนี่ย ท่านใดสนใจนะครับก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ครับแล้วองค์ต่อมานะครับ นี่ องค์นี้จะเป็นขุนแผนไข่ผ่าซีกนะครับ นี่ฮะองค์นี้จะเป็นเนื้อผงใบลานนะครับนี่ ขุนแผนไข่ผ่าซีก พระจะนั่งท่านั่งมารวิชัยนะครับด้านล่างจะเป็นกุมารนะครับ ส่วนด้านบนนี่จะมีซุ้มนะครับนี่ฮะเป็นลายเป็นซุ้มอย่างนี้นะครับอยู่ในซุ้มนะครับ นี่ท่านั่งมารวิชัยเหมือนกันนะครับ ดีทางด้านเสน่ห์เมตตาโชคลาภนะครับส่วนด้านหลังจะเป็นหลังนูนๆอย่างนี้นะครับเป็นรอยกดธรรมชาติเป็นลายมือของหลวงพ่อนะครับกดลงไปนะครับ เนี่ยเก่าได้อายุนะครับ นี่ท่านใดสนใจนะครับ ทางด้านเสน่ห์เมตตาโชคลาภนะครับขุนแผนหลวงพ่อกวยนะครับ ครับก็องค์ต่อมานะครับองค์นี้จะเป็นเหรียญนะครับนี่ นี่เป็นพระพุทธนั่งบัวอย่างนี้นะครับนี่ฮะ สวยงามนะครับ เหรียญนี้จะออกที่ระลึกในงานวางศิลาฤกษ์นะครับ พระอุโบสถ นี่ฮะพระ วัดพานุรังสีนะครับเนี่ย ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับเนี่ยด้านหลังจะเป็นยันดวงอย่างนี้นะครับ หลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อกวยร่วมปลุกเสกนะครับ แล้วก็จะมีเกจิอีกหลายท่านนะครับหนึ่งในนั้นก็จะเป็นหลวงพ่อกวยและหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่ฮะ สวยงามนะครับเหรียญนี้นะครับนี่ฮะ นี่มีความ สวยงามน่าเก็บสะสมนะครับเป็นเหรียญทองแดงลมดำนะครับนี่ฮะ สวยงามนะครับ เกจิปลุกเสก มากมายนะครับหนึ่งในนั้นก็มีหลวงพ่อกวยหลวงปู่โต๊ะร่วมปลุกเสกด้วยนะครับ แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งนะครับนี่ฮะ เหรียญเก้า เก้าสังฆราช วัดเทพากรแล้วก็เก้ามหาราชนะครับนี่ด้านหลังจะเป็นเก้า เก้ามหาราชปีหนึ่งหกนะครับนี่ หลวงพ่อกวยก็ไปร่วมปลุกเสกนะครับเนี่ยเป็นเหรียญรูปไข่นะครับด้านหน้าก็จะเป็นเก้าสังฆราชนะครับนี่ฮะ ส่วนด้านหลังจะเป็น เก้ามหาราชนะครับนี่ฮะ หน้าเกตสับสมปีหนึ่งหกนะครับหลวงพ่อกวยร่วมปลุกเสกนะครับเลี่ยมอยู่ในกรอบพลาสติกอย่างดีนะครับนี่ฮะ ท่านใดสนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ